Next chapter part นะคะสำหรับ test MIT อ่ะทีนี้ตัวแรกคือของเป็น nitration reaction ตัวแรกนะคะ เจอไนตริกกับซัลฟูริกตัวนี้คือ reaction ของ nitration ค่ะ nitration หมายถึงคือการเติมตัวหมู่ไนโตร NO2 NO2 เข้าไปแทนที่ไฮโดรเจนในหมู่อะโรมาติกนะคะ แต่ทีนี้เวลาเราเจอพวกปฏิกิริยาที่มันเข้าไปต่อไปเติม แล้วมันจะเข้าไปเติมที่ตำแหน่งตรงไหน อ่ะ เขียนเฉพาะตัว major product ตรงนี้ แล้วก็ดูว่าเอ้ตัวที่มาต่อเนี่ย มันเป็นอะไร มันเป็น alkyl เป็น bulky ด้วย alkyl group alkyl ตัวแรกบอกว่า alkyl 1 alkyl เป็น electron donating group ดังนั้นมันจะเป็น ortho para director แต่มันจะบอกว่าตัวต่อไปเนี่ยต้องเข้าในตำแหน่ง ortho หรือไม่ก็ต้องเป็น para กับเขานะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเชื่อ R2 R2 บอกว่าแล้วก็ alkyl group เหมือนกัน ทีนี้ก็ต้องเข้า ortho กับ para เหมือนกัน เชื่อ ortho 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 ของ R2 แล้วก็ para ปรากฏว่าเจอจุดเดียวกันเหมือนกัน ที่เลือกตรงไหนดี จุดที่ไม่เลือกเลยแน่นอน ไม่เกิดเลยแน่นอนก็คือ จุดที่ ตรงนี้นะคะ mark ไว้ เนื่องจากว่ามันมีผลของ steric ที่อยู่รอบๆข้าง มันจะไม่เข้า ไนโตรค่ะ ก็มาเลือกเอา จะเลือกซ้ายหรือเลือกขวา เลือกบนเลือกล่างก็ได้ เหมือนกันค่ะ ตรงไหนก็ได้ มีค่าเท่ากัน เพราะโมเลกุลมันค่อนข้างสมมาตร ทีนี้ ก็จะได้ว่า อย่างนี้ง่ายมาก ตัวนี้ได้เป็นตัวเหมือนเดิมเลยกิ่งอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมคือตัวไนโตร นี้ไนโตรต่อตรงนี้นะก็ได้ หรือจะเขียนมาใส่ตรงนี้ จุดตรงนี้ ก็ได้ แล้วแต่มีค่าเท่ากัน ต่อไปข้อ B boy ข้อ B boy อันตัวนี้เป็น Friedel-Crafts alkylation ก็คือมี alkyl halide แล้วก็ตัว Lewis acid เข้ามานะคะ ตัวนี้มันจะทำให้ตัว R ค่ะ เป็น R บวก ก็คือทำให้เป็นตัว electrophile ทีนี้เนื่องจากว่าคาร์บอนเป็น carbocation เกิดผ่านตัวกลางที่เป็นตัว carbocation มันก็ต้องคำนึงถึง stability ของตัว carbocation มันก็เลยเกิดการ rearrangement เกิดขึ้น เมื่อคลอรีนหลุดออก มันจะเกิดทำให้ formal charge ตำแหน่งตรงนั้นนะคะเป็นบวก ประจุตรงนั้นหายไป บวกก็เลยจะเกิดในตำแหน่งตรงนี้ ซึ่งมันไม่ stable ค่ะ มันไม่ stable มันก็เลยเกิดการ rearrangement อันนี้มันเป็นบวกประเภทแบบ primary carbocation stability ของ carbocation นะคะ ก็คือ3 2 1 ค่ะ 1 ต่ำสุดเลย ทีนี้มันสามารถ rearrangement ได้ แล้วมันสามารถดีกว่าเดิมด้วย ตัวนี้จะเกิดตัว hydride shift ค่ะ เนื่องจากมีไฮโดรเจนอยู่ในตำแหน่งข้างเคียง ตัวไฮโดรเจนจุดนี้นะคะ จะเกิด hydride shift มาที่บริเวณจุดนี้ hydride shift พอ hydride shift มาจะทำให้ตัวบวกที่เกิดขึ้นใหม่ค่ะ บวกที่เกิดขึ้น มันจะไปอยู่ในตำแหน่งที่ไฮโดรเจนจากมาสลับกัน แล้วไฮโดรเจนตัวที่ shift ไปก็ไปต่ออยู่ตำแหน่งที่บวกอยู่ คือสลับกัน อันนี้เขาเรียกกันการ rearrangement rearrangement ก็จะมี methyl shift กับตัว hydride shift แล้วแต่ว่าเราจะ shift ตัว methyl group หรือว่า shift ตัวไฮโดรเจน แล้วแต่ถ้าเกิดว่า shift ตัวไฮโดรเจนก็จะดีหน่อย เพราะว่าถ้าเกิด shift ไปแล้วเนี่ย มันจะได้เป็นตัว tertiary carbocation เลย คือหน้าตาตัวนี้โอ้ sorry เขียนแข็งเกินนิดนึงต่อไป ทีนี้ดู product ที่เกิดขึ้น product ที่เกิดขึ้นตัวที่เป็น major product มันก็ควรที่จะเป็นตัวที่มีหมู่ R เข้ามาแทนที่ ปกติถ้าเกิดว่าถ้ามันเป็นโซ่ธรรมดาที่มัน symmetry แล้วมัน rearrangement หรือไม่ rearrangement แล้วมันยังได้เหมือนเดิม เราสามารถตัดตำแหน่งของคาร์บอนไปต่อในตำแหน่งของวงโรได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าในเคสที่มันสามารถเกิดการ rearrangement ได้ เราก็ต้องคิดด้วยว่ามันจะ rearrangement ได้ไหม ต้องดูตรงนี้ด้วย ตัวนี้จะได้เป็นตัวตีนไก่ เป็นแฉกๆเลยหนึ่งสองสามนับคาร์บอนครบไหมเนี่ยหนึ่งสองสามโอเคครบเพราะมันเข้าจุด carbocation ตัวนี้นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ rearrangement นะ สมมติว่ามันไม่ rearrangement ถ้าเกิดว่าเราไม่คิด อันนี้เขาให้ major product นะ ถ้าเกิดเป็น minor อะอีกเคสหนึ่งอะที่มี โอกาสที่จะเป็นไปได้ มันจะได้เป็นก็คือตัดแขนของคาร์บอนนั่นแหละค่ะ แล้วก็เอาไปต่อกับตัว aromatic แต่มันเกิดได้น้อยมากๆ เกิดแทบเกิดไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะมันเป็นชื่อตัวprimary กับตัว R เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองเขียนให้หนึ่งสองสามสี่อาจจะเป็นตัวนี้ค่ะหนึ่งสองคาร์บอนครบไหมหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่โอเค ครบ ก็จะมี product ออกมาหลาย ๆ ตัว หรือถ้าเกิดว่ามันทำเป็น methyl shift methyl shift มันจะได้เป็น secondary ถ้าเกิดมันเกิด methyl shift นะ methyl shift มันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือถ้าเป็น methyl shift นะ ตัว product ที่ได้ค่ะ มันจะได้เป็น shift มาตรงนี้ methyl shift มาตรงนี้ CH3 ไม่เขียนนะ ขอลบ methyl shift แล้วบวกจะไปติดอยู่ตรงเนี้ย แล้วตัว กิ่งที่ได้ แขนมันก็เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้มันจะเป็นชนิด secondary secondary ถามว่า nucleophile ตัว pi bond เขาไปจับได้ไหม โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ ในความเป็นไปได้ของมันเป็นไปได้หมด จริงๆ ตัวนี้ถ้าเป็น methyl shift ใช่ไหม มันเป็นไปได้หมดแหละว่ามันจะเกิด ถ้ามันเกิดในผ่าน intermediate ตัวนี้ มันจะได้ product ออกมาเป็น ต่อที่จุดที่2ใช่ไหม1 2 3 1 2 3 4โอเค เราจะได้ product หน้าตาตัวนี้ค่ะ เป็นตัวสีเขียวที่ไฮไลท์ แสดงว่า product ที่ได้จากปฏิกิริยานี้ น่าจะมีทั้งหมด 3 ตัว ควรจะมีทั้งหมด 3 น่าจะมี 3 ตัว หรืออาจจะมีมากกว่านี้ แต่ว่าตัวที่เป็น major product อะค่ะ main product เลย major product เลย ตัวที่เกิดได้มากที่สุด จริงมันสามารถเกิดต่อได้อีกนะ ถ้าเกิดว่า reagent มันเหลือใน reaction แต่ว่า เขาให้ตอบแค่ เพราะเหตุผลที่เวลาออกข้อสอบเนาะให้ตอบ major product เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยน product ได้เยอะค่ะ เราก็ต้องเอาผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์หลักจริงๆ มาตอบก็คือตัวนี้ ตัวแรกที่เกิดผ่านตัว intermediate ที่ stable ที่สุด นั่นก็คือ tertiary carbocation ต่อไปข้อ C ข้อ C ตัวนี้ มีคลอรีนไนโตรไนโตรแล้วก็ Cl ตัวนี้ค่อนข้าง จะ deactivate มาก ๆ แล้วก็อิเล็กตรอนเนี่ยของ C R bond แทบจะหลุดไปเลย ปฏิกิริยานี้ สามารถ assume เป็นปฏิกิริยาการแทนที่ได้เลยนะคะ มันสามารถ NNH สามารถเข้าแทนที่ตัวคลอรีนได้เลย คล้ายๆกับตัว nucleophilic substitution ค่ะ เป็น nucleophilic aromatic substitution มันจะเข้าไปแทนที่คลอรีน product ที่ได้จะได้เป็นตัวนี้ อันนี้เฉพาะเคสที่มีไนโตรมาต่อ เยอะมากๆนะคะ ถึงจะ leaving แล้วมีคลอรีนเป็น leaving group เฮไลด์เป็น leaving group ถึงจะหลุดออกได้ N ก็เข้ามาต่อ เวลาเข้าไปแทนที่พวก nucleophile ที่เป็นกลาง มายังไงก็เขียนเหมือนเดิมค่ะ ได้ product หน้าตาแบบนี้ที่เหลือก็เติมไนโตรให้เหมือนเดิม ตัวถัดมา ตัวนี้ เป็นวง ทีนี้เขาให้ลิเธียมอลูมิเนียมไฮไดรด์มาลิเธียมอลูมิเนียมไฮไดรด์เป็น reducing reagent เป็น reductant มันจะไป reduce ตัวคาร์บอกซิลิกแล้วก็ derivative ของตัวคาร์บอกซิลิกได้ ได้อะไรได้เป็นตัว starter ของมันก็คือแอลกอฮอล์ที่เป็น primary แอลกอฮอล์นั่นเอง ทีนี้ทำไงล่ะ มันก็จะเปิดการ break bond ตำแหน่งไหนที่เคยกลายเป็น double bond O มันจะเปลี่ยนเป็น OH ถ้าเกิดว่ากลัวงงก็อาจจะเขียน อิงตามโครงสร้างของเขาเลยก็ได้ แล้วก็ blank ไว้ O เนี่ย เพิ่ม H C ที่เคย C ตรงนี้นะ C ที่เคยเป็น double bond O ก็จะกลายไปเป็น OH ค่ะ เปลี่ยนให้เขาเป็น OH เปลี่ยนเป็น OH จะได้หน้าตาแบบนี้ แล้วถ้าเกิดว่าอยากเขียนสวยๆ แล้วก็กำหนดตำแหน่งก็ได้ค่ะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 โอเค มีคาร์บอน 5 ตัว แล้วก็ขยายวงไป 2 2 3 4 5 แล้วก็ต่อตำแหน่งที่ 1 มี OH ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งที่ 5 มี OH ก็ต่อไปค่ะ ก็จะได้โครงสร้างหน้าตาประมาณนี้ นี้วิธีการดู โอเค ทีนี้ข้อถัดไป มาดูตัวนี้บ้าง โอเค ทีนี้ part ที่ 3 ข้อที่ 3 A มาเริ่มดูที่ตัวแรก ตัวนี้เขาใส่กรดเข้าไปค่ะ ให้เขียนตัวที่ major product เหมือนเดิม reaction ของตัว carbonyl group กับแอลกอฮอล์มันจะได้พวก acetal hemiacetal แล้วแต่ว่ามันเข้าเกิด reaction กันกี่โมลของแอลกอฮอล์นะ จะได้เป็น double bond O มันจะเข้า attack นี้ค่ะ เปิดด้านบนกลายเป็น O ลบ แต่ว่า process step แรกก่อนที่มันจะเกิด reaction นะ ก็คือออกซิเจนอะค่ะ มันจะไปจับตัวโปรตอนก่อน แล้วก็ค่อย attack ทีหลัง จากนั้นค่อย deprotonate step ประมาณนี้ แล้วก็มันจะทำให้เกิดการปิดวงเกิดขึ้นมา พอเกิดการปิดวงค่ะ ก็จะได้เป็นวงตรงไหนล่ะ อิงโครงสร้าง double bond ตรง double bond O ค่ะ จะกลายเปิดขึ้นไปเป็น OH ที่เหลือตำแหน่งที่มาชนคือ O ออกซิเจน นับคาร์บอนค่ะ 1 2 1 2 3 4 5 6 แสดงว่าเป็นวงหกเหลี่ยม 1 2 3 4 5 6 เป็นวงหกเหลี่ยม เราก็ลากมา 1 2 3 4 5 6 แต่ว่าตำแหน่งที่6เนี่ยเป็นของออกซิเจน เราก็ใส่ตัวไอออกซิเจนเข้าไป ออกซิเจน ออกซิเจนหน้าตาดำๆหน่อย ออกซิเจนนะ ออกซิเจน ออกซิเจน โอเค เดี๋ยวเขียนใหม่ก็ได้ ออกซิเจน เดี๋ยวลบก่อน เป็นออกซิเจนตัวนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้ อันนี้คือ final product เลยนะคะ ทีนี้ hint คำว่า hemiacetal hemiacetal คืออยู่ในลักษณะที่ถ้าเป็นคาร์บอนที่แขนด้านหนึ่งค่ะต่อกับ OH และด้านหนึ่งต่อกับ OR แบบนี้เขาเรียกเป็น hemiacetal แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคาร์บอนค่ะ C OR OR ทั้งคู่ แบบนี้เรียกเป็น acetal ตัวนี้เป็น acetal ต่อไปค่ะ เป็นตัวนี้บ้าง reaction นี้คือ reaction ที่ใช้ในการต่อโมเลกุลของสาร ต่อไอตัว CH CH3 เข้ามา คือต่อคาร์บอนเข้ามา 2 ตัว แต่มันจะเป็นการพูดง่ายๆ เจอ reaction นี้ไม่ต้องคิดอะไรมาก ตัดหัวออกซิเจนแล้วก็ต่อตัวนี้เข้าไปเลย จะได้เป็น ปึ๊บปึ๊บ double bond O ต่อกับใครต่อกับ C ตัวไหนที่ต่อกับ P มันคือ C ที่มาต่อกับวงนะคะ เป็น C เลย CH แล้วก็ CH3 1 1 2 ครบเนี่ย 1 2 ครบ โอเค ต่อไป อันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มมานะ เขียนไม่สวยเฉย ถัดมาด้านล่าง ข้อ 4 4 นี้ก็คือคีโตนเกิด reaction กับตัวแอลกอฮอล์ เกิด reaction กับแอลกอฮอล์ ไม่บอกด้วยว่าใส่แอลกอฮอล์มาเท่าไหร่ ในระบบที่เป็นกรดแสดงมัน over ถ้ามันไม่บอกว่าเป็น ratio 1:1 มันจะใส่เข้ามามากเกินพอ อันนี้แล้วแต่ข้อสอบนะ สมมติว่าถ้าเป็นข้อสอบแบบเนี้ย ไม่บอกอะไรเลย OH มันก็จะเข้าจนกระทั่งมันจะเข้าจนได้ จนกระทั่งมันเข้าไม่ได้ มันก็จะเป็นตอนแรกที่มันเข้า มันก็ได้เป็น double O เปิดขึ้นกลายเป็น OH ตัวใหม่ที่เข้าคือ OR O ก็คือ O กับตัววงที่เข้ามาใหม่ วงที่เข้ามาใหม่ตรงนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งทีนี้เนื่องจากมันมีกรดในระบบเนาะ มันจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ในขณะที่โมเลกุลของแอลกอฮอล์มันถูก protonate ไปแล้วใช่ไหม ตรงนี้เป็น OH 2บวก มันก็จะเข้ามาแล้วก็ไล่ออกไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ กลายเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นอะซิทาลดังนั้น final product ของตัวนี้มันจะเป็น O อย่างนี้ เอาวงหกเหลี่ยมนะคะ วาดเป็นหกเหลี่ยม ต่อไปค่ะด้านล่าง อันนี้ตัววงอะโรมาติก มี2วง แล้วมีเหล็ก โบรไมด์ iron bromide แล้วก็โบรมีน แสดงว่ามันคือปฏิกิริยา bromination การเติมโบรมีนเข้าไปในวงอะโรมาติก ทีนี้โบรมีนจะเข้าวงไหนล่ะ มีวงอะโรมาติกทั้งสองวง เราก็ต้องรู้ว่าวงไหนมัน activate ที่สุด วงที่ activate เราเวลาดู activate deactivating group เราก็ดูว่าวงไหนที่มันมี electron rich มากที่สุด เพราะว่าในกลไกการเกิดปฏิกิริยา electrophilic addition มันต้องเอา pi bond เข้าไปจับ electrophile ซึ่ง pi bond มันคืออิเล็กตรอน การที่มีอิเล็กตรอนมากๆเนี่ย มันจะไปจับอิเล็กตรอนได้ดี ก็ดูว่าวงไหนอิเล็กตรอนเยอะสุด แน่นอน ต้องเป็นวงแรกที่มี NH ต่ออยู่ เพราะว่าวงนี้มันมีไนโตรเจนกรุ๊ปมาต่อ ซึ่ง NH มันสามารถ resonance อิเล็กตรอนให้แก่วงเบนซีนได้ มันเป็น electron donating group ดังนั้นมันจะเข้าที่ตำแหน่งตรงนี้ มันจะเป็น electron donating group ทีนี้ electron donating group มันจะ direct ให้ตัวต่อไปที่เข้าค่ะ เข้าในตำแหน่ง ortho แล้วก็ตำแหน่ง para ortho กับ para ทีนี้ ortho กับมันคือตรงไหน ortho กับมันก็คือตำแหน่งข้างๆ สีเหลืองบนซ้ายบนขวา แล้วก็ para ปรากฏว่า para เต็มแล้ว para เต็มแล้วเราไม่เอาค่ะ เข้าไม่ได้ก็ไม่เข้า ทีนี้ก็ให้เลือกข้างบนกับข้างล่าง Br จะเข้าตรงไหนดี Br จะเลือกเข้าข้างล่างค่ะ เพราะว่าถ้าจากตัว structure ที่เขาให้มา โครงสร้างมันบิดขึ้นด้านบน แสดงว่า Br เข้าได้ด้านล่างค่ะ ที่จะกลายเป็น major product นะคะ ถามว่าข้างบนเข้าได้ไหม ก็ได้เหมือนกัน มีสิทธิ์เข้าได้ แต่ว่าอาจจะได้ yield น้อยกว่า เมื่อเทียบกับโอกาสที่มันจะเข้ามาทางด้านล่าง เพราะว่าด้านล่างsteric มันน้อย โบรมีนก็จะเข้าที่ตรงตำแหน่งตรงนี้ค่ะ กลายเป็น major product นั้นเวลาเราวาด เราก็วาด major product ให้ตัวไอ้เจ้าโบรมีนเนี่ย นี่วาดไม่สวย วาดไอ้ตัวไอ้เจ้าโบรมีนก็เข้าในตำแหน่งด้านล่าง ข้างๆกับ NH2 ฝั่งนี้ก็เป็นวงอะโรมาติก อันนี้คือ product ที่ได้ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ย แอลกอฮอล์ที่ใช้เป็น tertiary alcohol tertiary alcohol ปรากฏว่าเรามาดู reagent reagent เป็น PCC PCC คือ oxidizing agent เป็นตัว oxidize ตัว oxidize เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา oxidize primary alcohol เราจะได้ตัวใช้ PCC นะ จะได้ aldehyde aldehyde ส่วนตัว secondary alcohol ถ้าใช้ PCC ก็จะได้คีโตน ส่วน tertiary alcohol ค่ะ อันนี้จะ no reaction นะ no reaction เพราะว่าแขนของมันเต็มแล้ว เวลาเรา oxidation ก็คล้ายๆกับว่ามันคือการเพิ่ม double bond O เข้าไป เพิ่ม order ของออกซิเจนเข้าไป สมมติว่าถ้าเกิดมันคือการเปลี่ยน OH เป็น double bond O และถ้าเกิดว่าคาร์บอนมันมีทั้งหมดอยู่แล้ว 4 แขนตรงนี้ใช่ไหม แล้วจะเพิ่มอีกแขนหนึ่งเข้ามาเป็น double bond O จะเป็นคาร์บอน 5 แขน ซึ่งมันเกิดไม่ได้ ดังนั้น tertiary alcohol ก็จะไม่เกิด reaction ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น no RxN ก็ไม่เกิดปฏิกิริยา